อีดอีดอีดอยู่ไหน อีดอยู่ไหน อีดอยู่ใต้นี้หรือเปล่า อีดอีดลงไปในน้ำเหรอ อีดอ้าวแล้วว่ายน้ำไม่ได้ด้วย อีดอีดอยู่ไหน จะพูดคิดว่าไอความจำสั้นนะ อีดก็บอกแล้วไงวันนี้อีดไม่มา แล้วทำไมอีดไม่มาจะพูด ความจำสั้นเนี่ย นกยังจำได้มากกว่าเลย ก็อีดเขาบอกว่า อีดเขาขี้เกียจไง งั้นเดี๋ยวเราสร้างสวนสนุกคนเดียวก็ได้ไม่งออิดเนาะ ไป สวัสดีฮะ ผมไอจากช่อง LaKinKon นะฮะ วันนี้ผมมาอยู่กับจะปุดนะฮะ แล้วอิดก็ไม่มา คืออิดแบบอยู่ด้านล่างไง เล่นเกมนั่งเล่นเกมอยู่บอกว่าขี้เกียจไม่มา โอเค ผมอัดคนเดียวก็ได้ฮะ เดี๋ยวเรามา เราจะมาทำสวนสนุกนะฮะ ก็ผมคิดว่าเราควรซื้ออะไรดีอ่ะ ผม ผมคิดว่าเราควรซื้อร้านอาหารนะฮะ ซื้อร้านอาหารไปเยอะๆเลยนี่ร้านอาหาร แล้วกดไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เงินเราเยอะ เงินเราเยอะ ผม เอ เอฟ เค ไม่รู้ เอ เอฟ เค ทำไมไม่รู้ เงินเยอะมาก นี่สร้างร้านอาหาร เปิดเลย จ้างพนักงาน อ้าว สวัสดีฮะ ผมพนักงานเองฮะ ทำไมหัวคุณเหมือนรีวายจังเลยเนี่ย รีวายในเรื่อง Attack on Titan เดี๋ยวเราลองชิม อ้าว สวัสดีเบคอนแฮร์ อ้าว สวัสดีเพื่อน นายอยากมากิน fish and chips ไหม ร้านนี้อร่อยมากเลยนะเพื่อน เนี่ย ร้านเนี้ย อยากกินไหม โอ้ ปลามันแบบยังเหมือนไม่ได้ทอดเลย เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งกันก่อนนะฮะ ผมคิดว่าเราควรเอาอะไรดี เอิมเราต้องทำซุ้มเกมบ้างละ แต่ซุ้มเกมเนี่ยเอาเป็นเกมอะไรดี เกมยิงธนูแล้วกันนะฮะ เกมยิงธนูเอาอะไรดี เอานี้แล้วกัน เกมยิงธนูนะฮะ ก็สร้างสร้างสร้างเลยสร้างอืบเดี๋ยวเราต้องทำเป้าด้วยนะฮะ ทำ target อ้าว เงินไม่พอ แล้วก็กดไปเลย นี่ อ้าวเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาซื้อตั๋วตรงนี้เลยจ้า เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ เราก็มาซื้ออันนี้ก่อนนี่ รถอะไรสักอย่าง <laughs> ผมจะซื้อมาทำไม เป็นเครื่องปั่นไฟ เออใช่ เราจะมาวางเครื่องปั่นไฟอะไรตรงนี้เนี่ย จะพุทธคิดว่าคุณออกแบบนี่แย่จริงๆเลย อ้าวผมออกแบบนะ ก็ใช่ไงจะพุทธรู้จะพุทธก็เลยบอกว่าแย่ไง เนี่ยใครคิดว่าจะพุทธแบบเขาปากไม่ดีก็แบบคอมเมนต์ตรงนี้ อ้าวตอนนี้เราไม่มีเงินแป๊บเงินเราหมดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ คุณนูบหาเงินให้สวนสนุกผมด้วยนะ ตอนนี้สวนสนุกผมจะไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ไม่มีข้าวกินแล้วตอนนี้ เราตั้งไฟกันก่อนเลยนะ โอ้ทำไมเยอะขนาดนี้ เราแป๊บนึงนะ ผมเอาเงินเยอะแยะไปสร้างพวกต้นไม้กับพวกนี้เองเหรอ ทำไมผมต้องมาทำแบบนี้ด้วย ดูดูดูลูกค้านั่งไหมถังขยะใหญ่กว่าหัวเราใช่ไหมใช่ ลูกค้าเดินผ่านถังขยะใช่ไหมใช่ ลูกค้าเดินผ่านอันนี้เลย แล้วผมจะสร้างทำไมอ้าวสวัสดี เฮ้ย อันนี้คนจากช่องโมโนแอคไอคนเนี้ยใช่ไหม แต่อันนี้เขาไม่ใช่ตัวจริงนะฮะเขาเป็นแค่ เอ็น พี ซี ที่มาซื้อของเรา เอ้ยอุดหนุนเยอะๆด้วยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะแบบโฆษณาช่องนายไม่ไม่โฆษณาละ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็ซื้อตรงนี้เลยดีกว่า เราเอาอะไรดีอ่ะมันมีแต่ common น่ะ เราควรเอาเครื่องเล่นให้เยอะกว่านี้นะฮะ เอาโบลิ่งแล้วกัน ใช่ไหมเนี่ยโบลิ่งใช่ไหม เดี๋ยวเราลองซื้อสิ น่าจะใช่ อ๋อแป้นบาสไม่ใช่โบลิ่ง ไม่เกี่ยวอะไรกับโบลิ่งเลย อ๋อ มันเป็นลูกเหมือนกัน อ้าว สวัสดีเพื่อน นายมาซื้อโบลิ่งของเราสิ โบลิ่งของเราดีมากเลยนะ มาเร็ว เลขเข้ามาค่ะ เลขเข้ามา มาซื้อโบลิ่ง มันไม่ใช่โบลิ่ง มันคือลูกบาส ลูกบาสมาซื้อลูกบาสเร็ว จะได้ไปโยนแล้วก็จะได้เงิน ฮะ ลูกค้าได้เงินเหรอ เปล่า ฉันจะได้เงิน ฉันจะเอาเงินใต้โต๊ะ อะไรเนี่ย ออก ออกไปเลย ออกไปเลย ไม่ต้องมาทำงานสวนสนุกผม จะพูดคิดว่าเราจ้างพนักงานได้แย่มากเลยนะ ใช่ ผมก็คิดอย่างนั้นนะ แล้วเราก็ซื้ออันสุดท้าย ปิง ลูกบาส แล้วลองโยนดูสิ เล็งตรงๆแล้วยิง อ้าว ไม่เข้าเหรอ เราเอาประมาณตรงกลางๆดีกว่านะฮะ ยิง โอ้ ได้ได้ได้ เฮ้ย ผมได้หก ticket แน่ ผมได้หกตั๋วมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เวลาผมเล็งเข้าเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ เพราะว่ายังไงผมก็เป็นเจ้าของสวนสนุกนี้อยู่แล้ว จะพุดก็เป็นเจ้าของเลยนะ ไม่จะพุดเป็นนกของเจ้าของไม่ใช่เจ้าของ คือผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมเสียตังค์ไปเยอะมากสำหรับการซื้อกระถางต้นไม้พวกเนี้ย ดูดิอันละร้อยกว่าบาท แพงมาก คือสวนสนุกเราเนี่ยตั้งอยู่บนน้ำ คือจริงๆนะ ตั้งอยู่บนดินเนี่ยมันจะแบบค่าที่ถูกกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องนั่งต่อไม้มา เฮ้ย เราเจอ uncommon ฮะ เราเจอ uncommon เราเอา uncommon ไปเลย เพราะว่า common มันอาจจะทำเงินได้น้อยนะฮะ เราก็เอา uncommon ไปเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย ซื้อผนังนะฮะ ซื้อแคชเชียร์ ซื้อ อ้าว เงินหมดแล้ว เงินหมดเร็วมาก <laughs> ทำไมผมมาที่หน้านี้เนี่ย ไม่ไม่ผมไม่ซื้อ ผมก็บอกแล้วต้องผมจน ผมเอาเงินแค่ตกแต่ง skin ก็เงินจะหมดแล้วเนี่ย Robux ผมแห้งมากเลยอะตอนเนี้ย Robux แห้ง เรา อ๋อ มันเป็นร้านขายหน้ากาก เฮ้ย อยากได้หน้ากากนี้ นี่หน้ากากนี้ หน้ากากนี้ หน้ากากนี้ อ่ะ สวัสดีครับคุณขายหน้ากาก คนขายหน้ากาก ผมขอหน้ากากหน่อยฮะ นี่ ผมมีหน้ากากแล้ว หน้ากากสีเหลืองเหมือนจะพุทธเลยอะเฮ้ย หน้ากากนี้เท่ฮะ หน้ากากนี้เท่ โอ้ร้านนี้เท่จริงๆเลยผมคิดว่าร้านนี้น่าจะทำเงินเยอะให้เรามาก น่าจะทำเงินให้เยอะมากเลยนะเราซื้ออันนี้ดีกว่ามันเป็นอะไรเนี่ย common หมดเลยนะฮะผมบอกเลย ใครเจอ uncommon rare เนี่ยถือว่าดีนะ อันนั้นเป็นร้านหน้ากากนะเราควรมีร้านกางเกงถามกางเกงมันเกี่ยวกับหน้ากาก ยังไงนะฮะก็มันเป็นชุดเหมือนกันไงมันเป็นเครื่องแต่งตัวเออ นี่คล้ายๆกันเลยเห็นไหมผมบอกแล้ว บายกำแพงโอ้ผมพูดบายกำแพงแล้วคือเข้าใจปะเวลาเราอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะแบบ คือใครใครเคยเป็นบ้างเราจะอ่านภาษาอังกฤษคำคำไทยคำ ซึ่งมันเป็นแบบอะไรเนี่ยทำไมผมต้องพูดแบบนี้แล้วเราก็จะมารู้สึกผิดที่หลังว่าทำไมเราต้องพูดแบบนี้เอาสวัสดีคุณโมโนอีกครั้งนะครับผมเดินไปเก็บเงินดีๆกว่าตอนนี้ผมจะเปิดร้านกางเกงแล้วเปิดนี่อัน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 นี้ได้ได้ยินเสียงไหมฮะแบบซาซาซา คือผมไม่รู้ว่าไมค์ได้ยินอยู่หรือเปล่าเพราะว่าผมต้องรู้ตอนที่ผมไปตัดต่อเข้าใจว่าแต่ผมพูดเผื่อไว้ก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้บ้านผมฝนตกคือเพิ่งเพิ่งตกเมื่อกี้ อ้าวซาไปละ ช่างมันเถอะ เราก็มามามาสนใจกับเกมเถอะ เนี่ยมันตกอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันตก ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยคือคือคือถ้าผมไปตัดต่อแล้วอะอยู่ดีๆผู้ชมบอกอ้าวไหนผมไม่เห็นได้ยินเลยอืม ผมก็ผมไม่รู้ไงผมขอโทษถ้าสมมติทุกคนไม่ได้ยินตอนนี้คือมันเสียงซาซาซา ถามว่าผมใช้หูฟังไหมไม่ผมมีแค่ไมค์อัดตัวเดียวเนี่ย อ่านี่เราเราเอาร้านคือคือผมเชื่อเลยนะฮะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ชอบกินไก่กันหรือเปล่าผมชอบผมชอบกินไก่ผมพูดเลย ผมชอบกินไก่แบบเป็นชีวิตจิตใจอ่ะ กินไก่จนปวดท้องอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยกินไก่จนปวดท้องแต่ครั้งนี้เราจะไม่ปวดท้องเราจะไม่อ้วนด้วยเพราะเรากินในเกมคือจริงๆผมก็ไม่ได้อ้วนหรอกนะ ไม่อ้วนผมบอกผมพูดเลยนะผมไม่อ้วน อ้าวแล้วขาดตังค์อีกแล้วเหรออีกนิดนึงอ่ะผมมีตังค์เจ็ดร้อยมันไม่พออ่าสวัสดีเพื่อนเราจะเปิดร้านไก่ทอดแล้วเพื่อนนายมารอร้านไก่ทอดใช่ไหมเอาร้านไก่ทอดไปเลย อ่านี่ผมมีไก่ทอดละ อืมผมอยากกินไก่จังเลยแต่ไก่มันเป็นสัตว์ในตระกูลนกนะแต่มันไม่ใช่นกใช่ไหมล่ะก็ใช่อยู่แหละแต่มันก็เป็นตระกูลนกมันมีปีกนะไม่เป็นไรหรอกจะพูดผมจะกินไก่อึอ้าวผมกินไม่ได้มันเป็นแค่ pop-up เฉยๆแล้วเนี่ย ตอนนี้นะฮะความพึงพอใจของลูกค้าอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเฮ้ยตรงนี้มันเหมือนมีเหมือนอ้าเรามีที่เดินแล้วในที่สุด ในที่สุด มีร้านตุ๊กตาหมีด้วยเออผมอยากได้ตุ๊กตาหมีผมจะเอาตุ๊กตาหมีตัวนี้มาแทนจับปุดนะฮะจับปุดไม่ยอมจับปุดเป็นนกดีนะจับปุดเป็นนกของไอมาตั้งนานไม่ตุ๊กตาหมีตัวนี้น่ารักกว่าจับปุดเยอะเลย อ่ามันมีทั้งสองข้างเลยเราเปิดหีบสมบัตินี้ได้ไหม อ่าเราเปิดได้นะฮะเราเปิดหีบสมบัตินี้ได้มันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ มีความสวยงาม ว้าวมีความสวยงามอ่ะเอออันนี้มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการวังเวอร์อ่ะดูดิ อ้าว เราต้องทำอันนี้ด้วยอ้าอ้าว อ๋อมันต้องแบบวิ่งไปวิ่งมาแล้วผมก็ตังค์หมดอีกแล้วทำไมผมตังค์หมดเร็วจังเลยเนี่ยผมกลับไปเอาตังค์แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเปิดชิงช้าสวรรค์แล้วนะฮะเปิดโอ้เออข้างล่างมันดูเหมือนมีไฟเลยนะเราลองนั่งสิ โอ้สนุกจังเลย
จะพูดคิดว่ามันก็รู้สึกเวียนหัวนิดนึงนะ
มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็มากับหมี
ไม่หมีตัวนั้นห้ามออกมาเดี๋ยวนี้นะเอาหมีตัวนั้นทิ้งไป
ไม่ผมไม่ทิ้งตัวนี้มันเป็นหมีเลยนะ เราออกก่อนดีกว่านะฮะ ผมกับหมีแล้วก็ไม่มีจับปุดก็จะไปโซนอื่นแล้วนะฮะเปิดโซนอ่าโซนใหม่ นี่มีที่เก็บตังค์ใหม่ด้วย เราเปิดอันใหม่เลย เราเอาอะไรดีมันมีแต่ common เนี่ยเราเอาโบลิ่งดีไหมเออคือเมื่อกี้ผมก็ไปบอกกับบาสโบลิ่งใช่ไหมล่ะอันนี้เอาโบลิ่งเลยเออ เปิดไปโบลิ่งนะฮะเรา อ๋อซื้อ background อันนี้เป็นซื้อ background แล้วก็ซื้อ ไอตัวมันเรียกว่าอะไรนะไอตัวล้มอ่ะ <laughs> มันเรียกว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ก่อนคือเอาจริงๆนะพอเรากดเปิดซุ้มเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นมา อ้าวก็ไม่มีเนี่ยนะ อ้าวผมผมอ่ะลืมลืมมันไปเถอะ ลืมมันไปเถอะอ่านี่เรามีเครื่องปั่นไฟแล้วนะจังหวะนี้มาเราลองโยน โอ้อันนี้เร็วมากอันนี้เร็วมากอันนี้เร็วมากเอ๊บ โอ้ โอเคมันต้องเล็งองศาด้วยใช่ไหมเอาสวัสดีเพื่อนอยากอยากเล่นด้วยไหมอ้าวไม่ล้มหมดเลยอ่ะมันแย่เอาเอาใหม่อันอันอันนี้รอบสุดท้ายแล้วผมผมรับประกันรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ยิง อายไม่เล่นแล้ว โอ้ยโกงกินผู้บริโภค แย่อ่ะคือมันโกงกินผู้บริโภคอะเข้าใจไหม คืออันนี้สวนสนุกผมไงผมก็ต้องทำให้มันแบบโกงกินผู้บริโภคนิดนึงไม่งั้นแบบนี้เขาก็ได้ตุ๊กตาไปฟรีๆสิตุ๊กตาหมีตัวเนี้ยแพงจะตายผมซื้อมาตั้งห้าสิบบาทแต่ถ้าสมมติคนมาเล่นเนี่ยผมก็จะขายเขาประมาณสามร้อยอ่ะ โกงกินผู้บริโภค
อันนี้แผนจะพูดเอง
ไม่แผนผมนะหาก
เมื่อกี้จะพูดก็คุยกับพี่ไอหลังไมค์แล้วนี่ว่ามันเป็นแผนของจะพูด
ไม่ไม่แต่อันนี้ไม่ใช่แผนของจะพูด
แท้เก่ง
โอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับสวนสนุกเลยตอนนี้โอ้ยมันมีแต่ common อีกแล้ว เอาอะไรดีอ่ะ เออเราต้องมีแบบพิซซ่านะฮะพิซซ่า ทุกๆคนเคยกิน คนที่ดูอยู่ทางบ้านเคยกินพิซซ่าไหมฮะ ผมเชื่อยังไงก็ต้องเคยกินหรือว่ายังไม่มีใครเคยกิน เออผมก็ไม่รู้ผมเคยกินอะเอาง่ายๆผมเคยกิน แล้วถามว่าหน้าที่ผมชอบคือหน้าอะไรนะฮะ หน้าสับปะรดนะฮะหน้าสับปะรดอะหน้าอะไรสักอย่างเนี่ย หน้าแบบสีคล้ายๆจะพุดอะ ไม่มีอะไรหรอก อ้าวเงินหมดอีกแล้วทำไมมันต้องมาเงินหมดตอนนี้ด้วยเนี่ยแล้วเราก็ซื้อวู้ได้ร้านพิซซ่าแล้วผมขอกินพิซซ่าชิ้นหนึ่งนะฮะ อ่านี่ พิซซ่า พิซซ่ามันดูย้วยมากเลยอะ แล้วมันเป็นหน้าเปปเปอโรนี่ด้วยผมไม่กินเปปเปอโรนี่เข้าใจปะ ผมไม่กินเปปเปอโรนี่ คือมันแพงขึ้นเรื่อยๆทั้งที่มันทำเงินได้เท่าเดิมอะเพื่อน อ้าวมันเป็นอะไรเนี่ยเอาแว่นตาไหมเออเอาแว่นตาด้วยเอาแว่นตาด้วย นี่เราจะต้องแบบแต่งตัวให้ครบชุดนะฮะนี่เรามีหน้ากากแล้วขอแว่นตาสีเหลืองนะครั้งนี้ขอแว่นตาสีเหลืองเพื่อนขอแว่นตาสีเหลือง อ้าว ทำไมมันนานอย่างนี้ผมไปเก็บตังค์ก่อน ตอนนี้นะฮะร้านแว่นตาท็อปเจริญปิดอยู่อ้าวเพื่อนหายเพื่อนร้านแว่นตาท็อปเจริญปิดอยู่ตอนนี้เราต้องขอเวลาสร้างแว่นตาท็อปเจริญอีกแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนี่ท็อปเจริญ มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยอ่ะ ทุบเจริญแล้วกันทุบเจริญนะฮะอันนี้แว่นตาทุบเจริญนะ กดซื้อแว่นตาทุบเจริญอ่าคุณทุบเจริญฮะ
สวัสดีค่ะแล้วแว่นตาแบบไหนเหรอ
เอาผมขอแว่นตาทุบเจริญหนึ่งที่นะฮะ อ่าแว่นตาทุบเจริญอ้าวแป๊บนึง โอ้มีความสวยงามอ้าวหน้ากากผมหายเปิดร้านใหม่กันเลยโอ้มัน common หมดเลยอ่ะ <laughs> คือในความในโลกแห่งความจริงนะครับผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลฉะนั้นเอาฟุตบอลดีกว่า นี่ฟุตบอลฟุตบอลฟุตบอล สร้างประตูนะฮะสร้างตะข่ายด้วยแบบเดี๋ยวแบบบอลลงตกน้ำแบบวิ่ อ้าวผมตกน้ำแล้วผมต้องขึ้นไหนเนี่ย เออผมขึ้นไหนเนี่ยเอิมแล้วฆ่าตัวตายกันดีกว่านะฮะแล้วก็จะถามว่าเราจะไปอีกฝั่งนู้นยังไงนะฮะแล้วก็ตอบไปเลยว่าห้องน้ำอัจฉริยะอันนี้เป็นห้องน้ำพกพาเคลื่อนที่ของโดเรมอนนะฮะกดลงไปเลยนี่แล้วก็มาที่อื่นแล้วเห็นไหมผมมีห้องน้ำพกพาของโดเรมอน เดี๋ยวเรามาสร้างมาสร้างโกกันก่อนเลยนะฮะ สร้างตะข่ายนี่บอลจะได้ไม่ตกน้ำ แล้วก็สร้าง goalkeeper goalkeeper คืออะไรนะฮะก็คือผู้รักษาประตูนั่นแหละตัวแดงๆแบบนี้นี่แหละ โอ้มันแพงนะเนี่ย แพงแค่เส้นแค่นี้แพงมากเลยห้าพันกว่าบาทอันนี้คืออะไร แค่เส้นแค่นี้ห้าพันเหรอ โอ้ ทำไมแพงอย่างนี้ล่ะบอลกี่บาทโอ้บอลแปดพัน อ่ะเราเปิดกันเลยอึ๊บ นี่
อ้าวสวัสดีค่ะได้เข้ามานะคะเราจะมาเล่นบอลกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอลองเตะนะฮะ นี่โอ้ เราเราเตะโด่งขึ้นฟ้าอึบ อ้าวเราเข้าด้วย เห็นไหมผมบอกแล้ว เนี่ยผมโหดเกินเดี๋ยวเราเตะไปทางนี้ได้ไหมอึบเห็นไหมผมโหดพอเถอะพอเถอะคือที่ผมเล่นเครื่องเล่นเนี่ยใช่ว่าผมอู้งานนะผมไม่ได้อู้งาน ผมก็แค่เขาเรียกว่าอะไรทดลองเครื่องเล่นก่อนที่ลูกค้าจะมาใช้จริงเออ ผมทำแบบนั้นครับอย่าคิดว่าผมอู้งานเถอะนะ เราเอาอะไรอีกดีเนี่ย drink น้ำเหรอ หรือว่าเอาเป็นลูกโป่งเหรอ มันใช่ลูกโป่งปะเนี่ยแล้วก็ backpack เอาอะไรดี จากสมองสามล้าน ไอ คิว ของผมแล้วผมคิดว่าผมเอา backpack ดีกว่า คือตอนนี้เราก็ทำเครื่องเล่นไปแล้วไงเราก็ทำ backpack บ้าง โอ้มันแพงนะเนี่ย backpack กระเป๋าทำไมแพงจังเลยเนี่ยร้านกระเป๋าแพงกว่าแบบ ร้านกระเป๋าแพงกว่าไอ้โกฟุตบอลนี่ แพงนะเนี่ยร้านกระเป๋านิดเดียวเองอะ
แต่ตอนนี้นะฮะจะพุทธจะบอกให้ฟังเลย เนื่องจากไอเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความรู้เนื่องจาก ไอ คิว เขามากเกินไปจนเขาไม่รู้เนี่ย ก็คือว่าตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มฝืดเคืองแล้วเราก็ไม่สามารถซื้ออะไรได้อย่างสบายสบายไงล่ะ
ทำไมอยู่ดีๆช่องนี้กลายเป็นช่องมีสาระเนี่ยไม่มี
ก็ตอนนี้มันเกิดเศรษฐกิจฟองสบู่และพิษโควิดนี่นะ
ช่องนี้ไม่มีสาระจะพูดจำเอาไว้ผมหมื่น ไอ คิว ผมก็ยังไม่พูดสาระสักคำเลยอ่ะอ๋อนี่มันเหมือนมีกระต่ายอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันเหมือนมีกระต่ายเลย เหมือนกระต่ายจมกระเป๋าอ่ะทุกคนที่เล่นเกมนี้นะฮะน่าจะเคยประสบปัญหาแน่ๆนะฮะการันตีการเดินฮะ คือการเดินไปเดินมาเนี่ยมันแบบ ใช้เวลา ใช้ระยะเวลายาวนานมาก มันนานจริงๆฮะเวลาแบบเดินไปเดินมาอ้าวซื้อต้นไม้เนี่ยนะ ตอนนี้นะฮะแล้วก็บายอันนี้ ซื้อซื้อซื้อผมผมพูดบายทำไมก็ไม่รู้คือจริงๆมันอ่านว่าบายนะแต่ผมพูดซื้อไปเถอะคือเราเราเป็นคนไทยไงเราต้องพูดภาษาไทย teacher ฝรั่งบอกว่า you พูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ไม่ teacher ผมเป็นคนไทยคนไทยพูดภาษาไทย teacher เป็นคนอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษไปผมเป็นคนไทย ไม่ต้องเอาไปเลียนแบบผมขอโทษไม่มีอะไรหรอกอย่าไปเลียนแบบเข้าใจไหมมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี นี่เราก็ซื้อไปเลย ชึบอ้าวยังมีอีกเหรอตอนแรกผมก็คิดว่าเสร็จแล้วนะ อ่าเสร็จเสร็จอันนี้เสร็จแล้วนี่อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อโยนห่วงใช่ไหมเนี่ย อ้าว ทำไมมันโยนยากอย่างนี้ เราโยนไปเลย โอ้โยนยากจริงๆนะเนี่ยผมพูดเลย หลังจากที่ผมผ่านไปนะฮะสาม ร้อยสี่สิบแปดล้านลูกนะฮะผมยิงไม่เข้าสักลูกเลย ฉะนั้นเราก็ข้ามๆมันไปเถอะ เราไม่มีมันนี่อีกแล้วเหรอ เงินเราน้อยอะไรขนาดนี้โอ้ย คือผมคิดว่าแบบนี้มันต้อง เอ เอฟ เค เหรอ ผมขี้เกียจ เอ เอฟ เค นะ ผมขี้เกียจ เอ เอฟ เค ว่าเลยคุณหมูฮะคุณหมู โอ้คุณใส่คนใส่เสื้อหมูคนนั้นอะรอผมด้วยแป๊บนึง คุณมีตังค์ให้ผมสักสองสามร้อยไหมฮะอ้าวเขาไม่มีเขาหนีผมเฉยเลยไปเก็บตังค์กันก่อนอ้ายผมเดินอะไรเนี่ยอือไปทางนี้ไปทางนี้ เรามีตังค์หกสิบหกหมื่นหกสิบหกหมื่น มันไม่ได้พูดหกสิบหกหมื่นหกหมื่นหกพันเออไม่ใช่หกสิบหกหมื่น คือมันก็เขียนหกหกจุดสามคือผู้ชมไม่เห็นหรอกเพราะว่าผมต้องทำหน้าจอให้มันแบบพอดีกับ YouTube นะฮะแต่คือจริงๆเนี่ยมันบอกว่า หกสิบหก เค อันนี้การน้ำชาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผมชอบเล่นการน้ำชา คือตอนไปสวนสนุกคืออันนี้แบบหวนให้คิดถึงวันที่มันไม่มีโควิดอ่ะเข้าใจป่ะวันที่ผมไปเล่นแบบเล่นเครื่องเล่นแบบเนี้ยการน้ำชาอย่างเงี้ย โอ้ผมอยากไปมากเลยอ่ะ พวกแบบสวนสนะสวนสยามดรีมเวิลด์ ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอดิสนีย์แลนด์แต่ตอนนี้นะเหรอ ไม่ได้ไปอ่ะโควิดโควิดโควิดโอ้ยผมโควิดจะบ้าตายอยู่แล้ว คือถามว่าผมไปไหนไม่อยู่บ้านเนี่ยผมนอกจากเรียนออนไลน์ผมไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะผมไม่ได้ไปไหนเลย โอ้
จะพูดคิดว่าคลิปนี้มันคุณไม่มีสาระสิ
เออใช่ผมลืม คือผมขี้ลืมเกิน <laughs> การบ้านผมก็ลืมแบบนี้แหละ คือตอนตอนแรกที่เราจะแบบมาสร้างมาสร้างสวนสนุกใช่ไหมตอนนี้เป็นอะไรแล้วรู้ไหมคุยเรื่องโควิด สอนเด็กอ่าโควิดคืออะไรหนูหนูโอ้
จะพูดคิดว่าเราเริ่มมึนหัวแล้วล่ะ จะพูดมึนจริงๆนะรีบออกเถอะ
หยุดหยุดเจ้าเครื่องเล่นเดี๋ยวเราจะเสียไฟมากเข้าใจไหมค่าไฟมันแพงช่วงนี้เนี่ยค่าไฟแพงและคลิปนี้นะฮะผมก็ได้ทำสวนสนุกจนเสร็จไม่ไม่เสร็จหรอก มันก็เสร็จไปแค่สองสองทางนะฮะ แต่ถ้าสมมุติใครชอบคลิปนี้นะฮะก็กดไลค์ให้ถึงยี่สิบไลค์กดให้ถึงยี่สิบไลค์เดี๋ยวผมก็จะมาเล่น อี พี สองนะฮะแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วคลิปนี้นะฮะจะจบภายในสาม สอง หนึ่ง